ดูหนอนเจาะดอกมะเขือทำให้ดอกร่วง ดอกมะเขือเปราะนะครับ สีดำ แล้วก็ขั้วผลร่วง ผล ผลช่อดอกนี้ร่วงร่วงหมดเลยนะครับ เมื่อเช็คดูแล้วก็จะพบตัวแมลงแล้วก็ตัวหนอนนะครับ ลักษณะนี้ต้องพ่นยา นะครับ วิธีเช็คก็คือเอาดอกมะเขือเนี่ยไปห่อใส่ถุงไว้นะครับ เมื่อเราเก็บมานานๆนะครับปล่อยไว้นานๆประมาณ สี่ถึงห้า วันก็จะเห็นตัวหนอนออกมาแบบนี้นะครับ ครับ ตัวหนอนเล็กๆนะครับ ตัวนี้เมื่อมันร่วงลงดินนี่ต้องตามฉีดยาตามฉีด ตามฉีดยาให้ให้ดีเลยนะครับฆ่าฆ่าตัวแม่ด้วยแล้วฆ่าตัวหนอนแล้วฆ่าตัวแมลงด้วย ครับ ตัวยาที่เราจัดให้ลูกค้าก็จะมีตั้งแต่ สารชีวภาพนะครับแล้วก็เป็นสารเคมีแล้วก็ตัวเก่งๆสุดเลย ก็คนไหนสนใจก็ทักหาผมได้ตลอดครับเพราะว่า ยินดีให้บริการและยินดีจัดส่งให้ ตามอาการของโรคตามอาการของแมลงที่พบนะครับผมสวัสดีครับ